สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้จะแนะนำวิธีการเข้าใช้งานและสมัครสมาชิกเว็บรวมพระ ดอทคอม นะคะ ในเบื้องต้นก็เปิดเบราว์เซอร์ที่เราต้องการจะใช้งานขึ้นมา จะเป็นของตัวไหนก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Chrome ไอ อี Firefox Safari หรือว่าตัวอื่นที่ท่านมีค่ะ เมื่อเปิดขึ้นมาแล้วนะคะ ก็กรอก ยู อาร์ แอล ของเว็บรวมพระนะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท รวมพระ ดอทคอม ในส่วนของการสมัครสมาชิกจะมีเมนูอยู่ทางด้านซ้ายของหน้าจอนะคะ ชื่อเมนูสมัครสมาชิกใหม่ค่ะ เมื่อกดเข้ามานี่จะเป็นรายการแสดงข้อตกลงการสมัครสมาชิกนะคะ ถ้าท่านอ่านแล้วไม่มีข้อสงสัยอะไรก็หรือว่ามีประเด็นอะไรก็คลิกยอมรับข้อตกลงค่ะ จากนั้นก็คลิกปุ่มสมัครสมาชิกได้เลยค่ะ ในหน้านี้จะเป็นข้อมูลชื่อสมาชิก ชื่อสมาชิกนี้จะปรากฏเวลาท่านตั้งกระทู้ตั้งประมูลหรือว่าตั้งร้านค้านะคะ แล้วก็จะใช้เวลาเราเข้าสู่ระบบอะค่ะ ตรงส่วนนี้จะเป็นส่วนของชื่อผู้ใช้นะคะ จะสังเกตว่าบางจุดเนี้ยหลังหลังข้อมูลบางจุดจะมีดอกจัน ซึ่งดอกจันเนี้ยจะเป็นส่วนที่ท่านต้องกรอกนะคะแต่ถ้าไหนที่ไม่มีดอกจันนี้จะกรอกหรือไม่กรอกก็ได้ ถ้าในส่วนของข้อมูลธนาคารเนี่ย คือไม่ได้บังคับให้กรอก ในส่วนนี้จำเป็นเมื่อท่านสมัครเป็นสมาชิกประเภท วี ไอ พี นะคะ ต้องมีกรณีเผื่อว่ามีการโอนเงินเข้ามา หรือว่าถ้าใครสมัครสมาชิกธรรมดา แต่ว่าจะใส่ไว้ก็ได้ค่ะ ค่ะ เริ่มแรกแล้วก็ใส่ข้อมูลชื่อสมาชิกนะคะใส่ชื่อสมาชิกใส่รหัสผ่าน แล้วก็คำถามกันลืม คำตอบกันลืมนะคะ แล้วก็ข้อมูลอื่นๆที่จำเป็น จากนั้นก็กดบันทึกนะคะ เมื่อกดบันทึกระบบจะแสดงหน้าจอยืนยันการสมัครสมาชิกอะค่ะ ว่าท่านกรอกข้อมูลชื่อสมาชิกเป็นอะไรใช้อีเมลอะไรสมัคร แล้วก็จะแจ้งข้อมูลหลักฐานว่าหลังจากนี้ท่านจะต้องส่งหลักฐานอะไรให้กับทางเว็บกรณีเป็นสมาชิกทั่วไปที่เข้ามาตั้งที่เข้ามาตั้งกระทู้สนทนาหรือว่ามาเคาะเคาะประมูลอย่างเดียวนี่ส่งแค่บัตรประจำตัวประชาชนนะคะ หรือว่าสำเนาพาสปอร์ต แต่ถ้าท่านต้องการสมัครเพื่อเปิดร้านค้าหรือตั้งประมูล สมาชิกนี้จะเรียกว่าสมาชิก วี ไอ พี ท่านจะต้องส่งหลักฐานเพิ่มก็คือเป็นหน้าแรกของสมุดบัญชีธนาคารนะคะ ที่ท่านจะใช้ในการทำธุรกรรมก็คือเผื่อมีกรณีแบบลูกค้าโอนจะให้ลูกค้าโอนเงินเข้ามา ที่บัญชีนี้ก็คือใช้บัญชีนี้ แล้วก็ถ้าท่านโอนเงินค่าสมัครสมาชิก วี ไอ พี แล้วก็ส่งหลักฐานการโอนเงินมาพร้อมกันนี้เลยได้ค่ะ หลังจากที่ท่านส่งหลักฐานการโอนเงินให้กับทางเว็บ แล้วก็รอทางเว็บโทรมานะคะ เพื่อเพื่อมายืนยันตัวตน ในระหว่างนี้ท่านจะยังเข้าใช้งานเว็บไม่ได้นะคะ สมมติว่าถ้าลองกรอก ชื่อผู้ใช้และรหัสผ่านเพื่อจะลองเข้าใช้งานเว็บ ระบบจะแจ้งข้อมูลว่า ชื่อ สมาชิกที่ท่านใส่ไปเนี้ย ยังไม่ผ่านการยืนยัน จะต้องผ่านการยืนยันก่อน จึงจะเข้าใช้งานได้นะคะ เมื่อทางเว็บโทรมายืนยันตัวตนกับท่านแล้วและให้และยืนยันว่าท่าน สามารถเข้าใช้งานเว็บได้แล้ว ท่านก็เข้ามาเปิดหน้าเว็บนะคะ แล้วก็กรอก ชื่อผู้ใช้และรหัสผ่าน ที่สมัครไปเข้าสู่เว็บนะคะ นะคะ เมื่อเข้ามาก็จะแสดงข้อมูลของผู้ใช้นะคะ ก็คืออันนี้จะเป็นชื่อล็อกอินของท่านก็คือ ใช้ชื่อสมาชิกว่ารวมพระแท้ จะแสดงข้อมูลการเข้าใช้งานระบบล่าสุดนะคะ แล้วส่วนด้านบนของหน้าจอก็จะแสดงข้อมูล จะเป็นข้อมูลส่วนตัวการเปลี่ยนรหัสผ่านหรือว่าข้อมูลอื่นๆนะคะ ในตัวอย่างนี้จะเป็นตัวอย่างของการสมัครสมาชิกแบบสมาชิกทั่วไปนะคะ ก็คือเข้ามาตั้งกระทู้สนทนาหรือว่ามาเคาะประมูลอย่างเดียว แต่หากท่านต้องการที่จะ เอ่อเปิดร้านค้า หรือว่าตั้งประมูลนะคะ ท่านจะต้องสมัครสมาชิกอีกประเภทหนึ่งก็คือสมาชิก วี ไอ พี ซึ่งสมาชิก วี ไอ พี นี่จะมีค่าใช้จ่ายในการสมัครสมาชิกก็ตามนี้นะคะ ถ้าคือตั้งร้านตั้งประมูลเนี่ยจะอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า ก็คือเมื่อท่านต้องการสมัครสมาชิกประเภทนี้ก็ เอ่อ เอ่อโอนเงินแล้วก็ส่งหลักฐานการโอนเงินมามาที่ทางเว็บนะคะ แล้วก็ทางเว็บจะปรับประเภทเอ่อปรับประเภทสมาชิกของท่านจากสมาชิกทั่วไปเนี่ยให้เป็น วี ไอ พี ท่านก็จะสามารถตั้งร้านหรือตั้งประมูลได้